ใช่ไหมครับว่าที่ทะเลตรงบริเวณริมหาด เราจะเจอสิ่งที่หายาก และไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆนัก ลองไปดูในสิ่งที่ผมพบเจอมาเลยนะครับ
เออ ปูนี้หน้าตาเก๋ดีจังเลย แต่ดูเหมือนใกล้ตายเลยอ่ะ อ้าวยังไม่ตายดี ดูสิ สวยด้วย ลองดูซิว่าจะ ว่ายน้ำหรือเปล่า อ้าว ลองดู กิ่งก็แก๊กแก๊กเลยเว้ย อย่างกับลูกบอลเลย
ปูหน้าตาประหลาดนะครับ กลมป๊อกเลย
หายไปแล้ว
และก็อีกตัวหนึ่งที่ผมพบเจอมานะครับ อันนี้ก็สายพันธุ์ประหลาดเหมือนกัน
โอ้ย เม่นทะเลแน่ๆเลย ใช่เปล่า เม่นทะเลแน่ๆ เอา ต้นสับปะรด ดูเหมือนว่าจะเจออะไรพิเศษนะครับ คุ้นๆว่า เป็น Rare item เป็นประเภทที่หายากมากแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า วิดีโอเนี่ย เรียกว่าวิดีโอนะครับอันนี้ เทปวิดีโอ สมัยโบราณเลยเนี่ย ว้าว เจอ rare item ยอดเยี่ยม